HappyKid
สีส้มอยู่ไหน สีส้มอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีส้ม ชิซุกะ สีชมพูอยู่ไหน สีชมพูอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีชมพู ใจแอน สีน้ำเงินอยู่ไหน สีน้ำเงินอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีน้ำเงิน โนบิตะ สีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีขาว โดราเอมอน สีส้ม สีชมพู สีน้ำเงิน สีขาว
HappyKid.
สีชมพูอยู่ไหน สีชมพูอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีชมพู สีส้มอยู่ไหน สีส้มอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีส้ม สีเหลืองอยู่ไหน สีเหลืองอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีเหลือง สีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีขาว สีแดงอยู่ไหน สีแดงอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีแดง สีเขียวอยู่ไหน สีเขียวอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีเขียว
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้บอกด้วยนะครับ บ๊ายบาย